มาดิ
เมื่อกี้โคตรฟุกเลยกูสามมั่วบอกว่าเป็นลิงเป็นลินนะเสือกเป็นลินอีก
ไม่ดีไม่ดีเลย
เอ้ยแต่เมื่อกี้มันตามแรกที่เรารอดจากทีนะ
ไม่อะไม่อะกูไม่รอดอะไอ้เหี้ย
ปกติเราเจอลิน
รอสามก็เหมือนรอสี่นั่นแหละ
เราตายสี่นะเราเจอลินเนี่ย
อืม
เออปกติเจอลิ้นนี่เราจะตายหมดเลยนะ โดนโมลี่โดนอะไร
สังเวยกูไงไรแต่
<laughs>
จริง
มึงอ่ะโจ๊กไม่ดูประตูไง
ไม่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
บอกให้ดูเครื่องปั่นไฟที่เสร็จ
ไปรับแทนในหนูอ่ะไปรับแทนหนูมาไม่งั้นหนูตายมันเฟสสองแล้ว
โอ้ใครบอกให้ไปรับ
นะ ทำไมไม่ปล่อยตายไปเลย
อืม
นั่นดิ
บอกแล้วไม่ต้องมา
เอ้ยกระตุก เอ้ยกระตุก
ได้
ถ้ากูไปถ้ากูไปมึงก็รอดเลย
ตอน
กูอยู่ตรง
ตอนนี้
บอกอยู่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ร้าน วิวิวิ โอนี้โอนี้เห็นกูแล้ว
โอเดียมา
ไหนแล้ว
อ้าย ไม่โดน
โจะ
อย่าลากมาร้านแก๊สนะ
กูอยู่ร้านแก๊สนั่นแหละ แต่กูหนีละ
นี่เหรอ
ล้างแค้น
ตัดแก๊สเลย
กูหนีมาแล้วกูหนีมาแล้ว เจอโทเทม
ปั๊มอะปั๊มอะ
มันไล่มันไล่กูมันไล่กู
ห้องห้องวิดีโอปั๊มอะ
ด่านนี้ด่านนี้ปั๊มแก๊สเลยเหรอ
มีเลย
เฮ้ยมันมีฉงนมะน่ะทำไมมันข้ามอ่ะ
มีเลย
ไม่มีอ่ะ
มีป่ะ
โอ้โดนไปทีหนึ่งนี่ไง
มันมี
โดนดูด
เมื่อกี้ไฟเครื่อง
perk อันนั้นนะ
เลือด
หลอกล่อเมื่อกี้หลอกล่อ
มันมี perk เปลี่ยนเป้าหมาย
ของวันนี้ไง
อืม แล้วจะเป็นเป้าหมายมันโยก
มันต้องไปตันหน้ามันอ่ะถึงจะเปลี่ยน
กูตันแหละ ตันมันไปสองรอบมันจะเอากูให้ได้เลยเนี่ย เล่นไม้ไปสองแผ่นแล้วเนี่ย มันตามเก็บเลือดกูฮัลโหล
แค้นเขื่อง
มีไม้ไหมแถวเนี้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยเสร็จแล้วฤดูเต็มแล้ว
ลอย รถห้าง เต็มแม็ก
เออเว้ยตัวนี้ตัวนี้เล่นยากมากเว้ยตัวนี้เล่นยากมาก
ยิบเอง ไม่ใช่ปั๊มแก๊สที่มึงอยู่ปะวะ
ใช่ใช่วิ่งเข้ามา
วิ่งมาอยู่ อ้าวประตูปิด
มาเลย มาเลยสองคนนั้นน่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันเปลี่ยนกูแล้ว
ปล่อยแล้วเหรอ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วมันแค่มาปั๊มเลือดเฉย
ก็คือล่างอย่าง
ยังนะมันไม่เร็วขนาด
ไปมีคนเข้าตู้มีคนเข้าตู้
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะมองเพื่อนอ่ะดูดิ
ต้องแกะโทเทมแล้ว
อยู่แล้วเอาไว้ลากใส่เพื่อน
ทำไมยิแม่
วิ่งหาโทเทมเลย
ปั่นให้เสร็จประตูจะเปิดไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั่นเสร็จประตูจะเปิดตีไม่ยื้อ
ประตู ประตูเปิดเลยล่ะ
มึงอ่ะ เข้าประตูก่อนใครเลย
เออ ประตูปั๊มประตูปั๊ม
มาแล้วจ้า ปั่นอยู่นะปั่นอยู่นะ
ทันเปล่าวะเนี่ยโอ้ไม่ทัน
โอ้เรียบร้อยไก่
ไปให้มันดูดอ่ะ
แล้วหนูเปลี่ยนเป้าหมายเฉยไปขาแมงมุมเป็นมึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่ง
เอ้า
เออ
ทะลึ่งนี่
มาสองหมดสอง
เอ้ย วี ไอ พี เหรอไม่ได้ดิ วี ไอ พี ไม่ได้ดิ
ตีเฮลตี
มันอุ้มแล้ว ให้ไปช่วยเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดิฟไว้ยังวะ
ก็บอกอยู่มันไหว
ไปแล้ว
มันกลับมาแล้ว
ไม่ได้กินอยู่ ห้องวีเลยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
แล้วพี่โดนตรงไหนอะ
เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวบล็อกไอ้หนูบล็อก
ร้านแก๊สร้านแก๊สตรงนั้นเลยโอ้โหมึงเสร็จแล้วมึงฟันเสร็จ
เฮ้ยโอ้โหไวเกิน
เครียดเกิน
ฟันเสร็จเต็มเลยเหรอ
เออชิวกูเอ้ยชิวกูเอ้ยชิวกูอยู่ไหน เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเลือดพุ่ง
เดือดแสดเดือดแสด
มันตามกองเลือดมาแน่
เดี๋ยวนี้
ได้คะแนนเราฟรีๆเลย
รวดเร็วรวดเร็ว
ปั่นเลย
มึงออกจากโรงรถยังไง
ยัง
เดี๋ยวกระจายปั่นอยู่นะ
ทัน เอ้ยทัน
เข้าได้ไหมเนี่ย มึงก็ยีไปเลยนะ
เข้าออกออกไม่ได้นะลงรถ
จะไปปั่นต่อ
เฮ้ยเปิดได้แต่ของม่วงโอ้โหโกงเกิน
ปั่น เฮ้ยลากมาทำไม
เอ้าเดินเดินกระตุกกระตุกกระตุก
เรียบร้อยล้มหมด
ไม่หมดหรอก
ล้มหมด
ตีลากไปไกลปั่นในปั๊ม
ไม่น่าไกลมากหรอกน่าจะล้ม
เมื่อกี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือเจ็ดสิบเลย
โอ้โหเหยียบเครื่องแรงเกิน เฮ้ยทำเครื่องพัง
เฮ้ย เออ
เมื่อกี้แกล้งทำพังนะไม่ได้ทำพังจริงๆ
ไปใครอะปั่นอยู่น่ะเอ้ย
กูกูไอพีทปั่นอยู่ในแก๊ส
ตรงไหน
กูปะเนี่ย
แกจะไม่เปิดอีกอะ
ให้กูไปรีโคเปล่าโอ้ยมันกลับไปแล้ว เฮ้ยมันมาหากู
เอ้ยเอ็นแก๊สอะมึงปั่นนานจังวะ
มันกระทืบไปตอนแรก
มันทุบมั่ว
จะแตะ
ตีอยู่ตรงไหนวะกูมองไม่เห็นมึงแล้ว
ตื่นแล้วเนี่ย
เจอเสร็จแล้ว
ลองเลย
หนีไปบ้านเล็กดีกว่า
ไอ้คนเจ็บแม่ คนเจ็บแม่มาฮิวอะ
มีคน เลย
มาไล่กูอยู่มาไล่กูอยู่มาไล่กูอยู่
คนเจ็บเดินหนี
โอ้โหร้อยห้าสิบสองครั้งโหดเกิน
คนเจ็บเดินหนีคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย ไปไหนเฮ้ยยังอีก
ยังอีกอะไรปะเอ้า นี่ไม่ใช่หนูอะนี่ไม่ใช่แจ๋วอะ
ไม่ใช่ดูชื่อดิ
เอ้าคือกินไปขึ้นคาราไม
ไม่รู้ เออก็ลองก็กูอยู่ด้วยเมื่อกี้อะแต่ว่ากูปล่อยไปแล้ว
ฆาตกรใจร้อนเกิน <coughs> ไล่กูไม่หยุดเลยนะ
เชี่ยหิวข้าวอ่ะกินผัดซีอิ๊วมันหอม
อย่านะ
วันเลย
ไอ้ข้างในป่ะเสร็จยัง
เฮ้ยโอ้โหกูลากมาเพื่อน
อยู่กันเต็ม
แล้วกูบล็อกมันจะเป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยมันดูดเลือดใครอ่ะตี
ไม่มีเรื่องกูเต็มแม็ก
มันมั่วมันมั่ว ไม่มั่วแล้ว
แล้วตอนนี้มันเล่นยาก
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โคตรข้าง ตรงลงรถอะไม่เล่นโคตรยากอะเวลาแปลงร่าง
โจโทเทม
มันมันจะฟันยากมากเรื่องรถอะ
ที่มันแคบอะตอนนี้ตอนนี้ประตูตรงลงรถเปิดตรงรถไหนวะ อะไร
ตรงสุสาน
อ๋อ
มันโยกแล้ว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 มันไม่ไล่กูละ
รถอะ เมากูแล้วเมากูแล้ว
หิวหมดว่ะต้องการเลือด ต้องการเลือดอะไรวะต้องการฮิวดิฮิวได้ครึ่งหลอดอะ อยู่ไหนกูอยู่ตรงลงรถเนี่ย
ปั่นอยู่ตรงที่ลากมาเมื่อกี้
ก็นอก
โอเค
แล้วตีมันก็ลากมาอีก
เฮ้ยปันปันไหนแล้วกูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว
ไม่รู้
แถวกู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 
ตำราล้างตัว
เฮ้ย มันไม่เอากูมันเอาเจล เอากูแล้วเอากูแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูเล่าไม่ใช่กูเล่า เฮ้ยโดนแล้วบอกกูมีถอนฮุก
อย่างอย่างมันเรามึงแทนแล้วน่ะ
เฮ้ย เอาป่ะสายนี้
มันทุบมันทุบ
นี่ใครเนี่ย
กูไงมีกูคนเดียวไหม
คนเดียวที่แล้วกูเนี่ยนี่กูใครเนี่ย
เฮ้ยเอ้าพับจอเฉย
ไม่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 
ยังไม่หมดอีกเหรอ นานเกิน
มันดูดเลือดไง เราต้องรอสี่แล้วนะ
เชี่ยติด
แล้วประตูอยู่ตรงไหนเนี่ย
วิ่งขาโท
แมวมอง
ตรงพื้นอ่ะ
วิ่งขาโทเทมก่อนนะ
ไปไหนมันไล่เพื่อนอยู่
มันไม่มีหรอกคำว่าโนวันนะ
เออมันไม่มีหรอกมันผู้เล่นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่มันใจร้อน
เดี๋ยวจะมี
อันของใกล้ๆกากา
เออ ดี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 ย้อนย้อน
<laughs> ไม้บาเล็กกูเล่นไปแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใครวิ่งมาน่ะ
กูกูกู
ถอนฮุก
ขอทุกหน่อยวะไม่มี
ต้องการกูถอนฮุกไม่ทันแล้ว
ไอมี
โอ้อยู่ไกลชิบหายเอ้ย
เฮ้ยอย่าไปทางนี้
<laughs>
ตัวนี้เครื่องไข่อะปั่นโคตรเยอะเลยโคตรดีจัด
กู กูปั่นเครื่อง
ปั่นก่อนที่มือจะหลุด
เครื่องตรงไอ้แจ่วอะ มาไล่พีทมาไล่พีท
ปั่นจนจะเสร็จแล้วเออนั่นแหละเออปั่น
ไม่ไอตีปั่นมันไปหาตีแล้ว
มันเฝ้ามันเฝ้า
ช่วยไงอะมันเฝ้าอะ
มันอยู่แถวแถวเจ้าอ่ะ
ล้มสองเลยอะกูบอกเลย วิ่งไปหาตีแล้ว
แล้วไม่กินไล่
วิ่งไปหาตีแล้ว
แล้วไม่กินไล่
อันตี
ช่วยเลย
อืม
ช่วยเลยช่วยเลยมันติดไอ้นี่อยู่เอ้ยไม่ใช่ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย เดี๋ยวเลือดเยอะ มาไล่ตีอยู่
บอกเลยลงรถนะสุสานรถที่แคบมากแล้วบอกให้
อีกเครื่องหนึ่งเร็วเข้า
มาแล้ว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 
ตีเครื่องไหนเนี่ยที่บอกว่าเยอะ
เครื่องตรงไอตีแหละด้านนั้นอ่ะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
สุสานรถเนี่ยสุสานรถเนี่ย
อืมตรงโรงรถตรงสุสานรถอะ
ปั่นเครื่องใหม่เลยก็ได้ตรงนี้เลย
อืม
ยังไม่หมดอีกเหรอหมดสักทีดิหมดสักที
ไม่มีคน เดี๋ยวคนเข้าตู้ทำอะไร
<laughs>
หมดสักที
ตรงนั้นน่ะ
หวาดกลัวไงล่ะหวาดระแวงอยู่ไหน
ปั่นเร็วปั่นเร็วมา
ไอตีเฟสไหนตีเฟสไหน
จะครึ่งหลอดแล้ว
มันปั่น
ตีเฟสแรก
เดินออกมา
ไม่ได้มัน
ไม่โดนเลย
หลุดแล้ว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 เอ้ยยังยังยัง
มาบ้านเล็กไม้ไม่มี
เจ้าเร็วเข้าเจ้าไปไหนนะ
อยู่ไหนน่ะ ในบ้านเหรอ
ก็อยู่ตรงบ้านเล็กนี่ไงเดินไปไหนนะ
อยู่นี่ มันไล่ตีอยู่
เออ
ถ้าวีโดวันปล่อยตีตาย
ดูดิมาตอนเครื่องจะเสร็จ
ไปหาใครอ่ะ ไปหาใครด้วย
มาใหม่เนี่ย มันไม่เอามาหรอกมันตีทีเดียวล้มอยู่แล้ว
มึงจะวิ่งแตะเสาไฟฟ้านะเอ้ยมันไปแล้วไปหาใคร
กูแตะละ
ไปหาเครื่องที่เสร็จอ่ะ
น่ามาประตูนี้เพราะเราปั่นเสร็จตรงประตูเนี่ย
โอ้ยเชียนี่กูล้มแล้วเนี่ย
ไอ้อยู่ ข้างพอดี
โอ้โหประตูใกล้ด้วยป่ะสปินมาหาพวกกูอีก
ไปเปลี่ยนประตูเดียววะ
เฮ้ยอีกประตูกูจะเปิดเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันเห็นนะนะเออ
มึงดัน ออกได้ออกเลยนะ
กูรอเล่นห้าสิบห้าสิบ
ไม่เห็นมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ออกได้ออกเลย ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย
มันไม่เห็น ดีแล้ว
ออกได้ออกเลยนะออกได้ออกเลยนะ
ได้ได้ได้ออกได้ออกเลย
ประตูกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ออกได้ออกเลยนะออกได้ออกเลยนะ
<laughs> ประตูนี้ประตูนี้เปิดแล้ว
ช่วยดิ
ออกได้ออกเลยนะ
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไอ้เจ้าอีกแล้วเหรอ
ออกได้ออกเลยนะ
เดี๋ยวเจอกันทุกคน
อ้า
ไม่ ไม่เจ้า
เอ้ยต้องออกว่ะ มันมาตีกูทีหนึ่ง
เพียงแค่แตะ
โอ้หน้าต่าง
กลับไปมันกลับไปมันกลับไป
มันยอมแพ้แล้วเพื่อน
เอ้าทำไมกดเป็นผู้ชมไม่ได้อะ
กำลัง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูยืนติดกำแพงไปอุ้มไม่ได้กูอุ้มไม่ได้อุ้มกูไม่ได้หรอกอุ้มไม่ได้หรอกข้ามกำแพงไป
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยกล่องม่วงอีกแล้วกล่องม่วงหายอีกแล้ว
ประตูนั้นเปิดยังอ่ะเจ้า
อย่าง
ห้าสิบห้าสิบ
ไอ้ไอ้ใครอ่ะไอ้พีทรอช่วยเหรอ
แล้วตีไม่เปิดไว้อ่ะ
กูตายมาทำไมกูตายแล้ว
ไหนอะ
เอาเหรอ
อ้าวไม่นะ
ดูออกดิดูออก เอาไม่ออกกูตายแล้วเนี่ยกูตายซะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
รอแล้ว เดี๋ยวถ้ามันแปลงร่างนะ
ออก
ออกแล้วออกแล้วติเหลือมึงละ ออกหลุมเหรอเยโด รอดสี่
เอาสี่อีกแล้วอ่ะ
<laughs> รอดสี่อีกแล้ว
โคตรชิวเลย
<laughs> วิแรงแปดเลยได้สองขีด ว้าสุดยอดไปเลย
อืม
อ้าว
แนวนี้โคตรโหดเลยไม่มีใครตาย
ใช่ใช่ไม่มีใครตาย